สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่าน ผม Zenzozay แล้ววันนี้เราก็จะมา Review คีย์บอร์ดกันนะฮะเป็นคีย์บอร์ดเอาไว้เล่นเกมอะไร gaming keyboard นั่นเอง มันจะต้องมีไฟสีสวยๆแน่นอน แต่ว่าคีย์บอร์ดตัวนี้ไม่ธรรมดาครับเพราะว่ามันสามารถกันน้ำได้ด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าคีย์บอร์ดที่เราจะมา Review กันวันนี้เป็นคีย์บอร์ดรุ่นอะไรฮึนี่ฮะคีย์บอร์ดตัวนี้ครับ
เดี๋ยว มันกลับด้าน
อ้าว คีย์บอร์ดตัวนี้นะฮะชื่อว่า Fantech MK แปดแปดสี่ หรือว่า Optiluxs นั่นเองนะฮะคีย์บอร์ดตัวนี้นะฮะไม่ได้มีแค่กล่องกับคีย์บอร์ดอย่างเดียวฮะเขาแถมหูหิ้วมาให้ด้วยครับ <laughs> มันสำคัญตรงไหนวะเราแกะกล่องมาใช้กันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทดสอบประสิทธิภาพของมันเต็มที่เลยสองสามอาทิตย์ได้คือแบบลองลองใช้เต็มที่แล้วแหละก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนั่นแหละนะหน้ากล่องเขา present ไว้ว่าคีย์บอร์ดของเขาเป็นไฟ อาร์ จี บี Color อย่างที่เห็นในภาพอย่างนี้เลยนะคีย์บอร์ดเขาสามารถกันน้ำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช็ดเช็ดเช็ดเค แล้วแบบไฟมันจะไม่ดับหรอวะจะไม่โดนไฟดูดตายใช่ไหมคีย์บอร์ดเขาสามารถปรับโหมดไฟได้ทั้งหมด ยี่สิบ โหมดเลยทีเดียว ทุกปุ่มในคีย์บอร์ดของเขาเป็น Anti Ghost ก็คือกดไม่ว่าวนั่นเองนะฮะคีย์บอร์ดของเขาเนี่ยสามารถตั้ง macro ได้ทุกปุ่มนะหลักๆประมาณนี้มาเดี๋ยวเรามาดูกันในกล่องว่ามันมีอะไรบ้าง ข้างในก็จะมีเป็นคู่มือเอออันนี้ไม่ใช่คู่มือ อันนี้เป็นใบของเขา Fantech Gaming Gear Service Information อันนี้เป็นคู่มือฮะ คู่มือก็จะมีบอกว่าข้อควรระวัง เป็นคีย์บอร์ดที่มีแผงเมนบอร์ดด้านในผลิตด้วยนาโนเทคโนโลยีทำให้สามารถป้องกันน้ำและฝุ่นละอองได้ในระดับหนึ่ง เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากน้ำที่หกโดนตัวคีย์บอร์ด อ้าว แล้วทำไมหน้ากล่องบอก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ What the ช่างเขา เดี๋ยวเราลองให้ดูเลยดีกว่าว่ามันกันน้ำจริงหรือเปล่านะ อ่ะ เดี๋ยวดูในกล่องมีอะไรอีกบ้าง เฮ้ย เดี๋ยว ยังไม่ได้บอกอันนี้เลยว่าเป็นคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นสวิตช์แบบ optical switch สามสิบเปอร์เซ็นต์ faster เออ ก็ไวจริงๆแหละ ถามว่า optical switch มันแตกต่างจาก mechanical switch ยังไง ก็เราปกติเราจะคุ้นเคยกับ mechanical switch มากกว่าเนาะ เราอธิบายอย่างนี้ละกัน ปกติเนี่ยตัว mechanical keyboard เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนเป็นขั้วสองตัว เวลาที่มันมาแตะกันอย่างเงี้ย เกิดให้ปุ่มมันทำงานได้ แต่ทีเนี้ยไอ้เจ้า optical keyboard เนี่ยมันจะเป็นเลเซอร์สองฝั่งอย่างงี้ เป็นเป็นแสงอินฟราเรดอะไรประมาณนั้นสีแดงๆ แล้วเสร็จปุ๊บมันจะยิงไปติดอีกอันหนึ่งถ้าเกิดเวลาที่เรากดลงไปอย่างเงี้ยมันก็ยิง เวลาที่มันไม่มีขั้วสองตัวมาต่อกันมาติดกันอย่างเงี้ยมันทำให้อายุของมันก็จะอยู่แบบว่าค่อนข้างจะนานกว่า mechanical keyboard ก็คือสามารถกดได้แบบเยอะอะคือมันทนง่ายๆ มันทนเรื่องปุ่มกดเนี่ย feeling ความมันและก็เสียงของมันเนี่ยจะแตกต่างจาก mechanical keyboard ยังไง เดี๋ยวก็มาดูพร้อมกันเนาะเรื่องกล่องก็ผ่านไป เพราะว่าเราแกะ ตัวคีย์บอร์ดมาให้ดูกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ และนี่ก็คือคีย์บอร์ดของเดี๋ยวเอาไฟอื่นดีกว่า เออ ไฟสวยๆหน่อย โชว์ทั้งที นี่ก็เป็นคีย์บอร์ดของเรา Optiluxs MK แปดแปดสี่ นะ MK ที่ลวกบะหมี่หยกหรือเปล่าทุยนั่นมันไม่เกี่ยว เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าตาของมันกันเลยนะครับ ว่าในตัวคีย์บอร์ดนี้มันมีอะไรบ้างนะอ่ะมามาชมกัน โอเคครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าเครื่องมือสองตัวนี้เขาก็แถมมากับกล่องนะ ตัวดึงดึงตัว cap key มีสองตัวที่เขาแถมมาให้นะ คีย์บอร์ดของเราเป็นไง วางคู่กับเมาส์ของ Fantech เหมือนกันเป็นอ่า Ranger เอ็กซ์ สิบสี่ นะ เจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ ความกว้างของมันก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก มิล ส่วนความยาวของมันเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ มิล บริเวณด้านหน้าสัมผัสอันนี้มันเป็นเป็นเหล็กนะมันค่อนข้างจะเย็นนะ อ่า เนี่ยมันเย็นอยู่ เป็นเหล็กกันแหละ แต่ไม่รู้เหล็กอะไร ดีไซน์การออกแบบของเขานะ อย่างปุ่มก็เป็นประมาณนี้ฮะ นี่ไฟทะลุออกมา โอเค ตรงนี้มีโลโก้ Fantech มีไฟ มีอะไรที่สามารถปรับลูกเล่นปรับอะไรได้ แล้วก็อันนี้เป็นไฟบอกสถานะ เขาจะเป็นสีน้ำเงินนะ เนี่ยเป็นสีน้ำเงิน ไฟบอกสถานะ ลวดลายคีย์บอร์ดของเขาเหรอ เขาก็จะมีไฟด้านข้างด้วย นี่ ไม่ให้มีเฉพาะตรงไฟตรงนู้นนะ นี่ด้านข้างก็มีไฟเห็นไหม ลาย step ด้านข้าง ตัวนี้เนี่ยไม่สามารถปรับได้นะฮะ เวลาที่เรากดปรับลูกเล่นปรับไฟอะไรเงี้ย มันสามารถปรับได้เฉพาะตรงคีย์ตรงตรงปุ่ม แต่ตรงด้านข้างนี้ปรับไม่ได้ มีหมดสองฝั่ง ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกัน เห็นไหม ไฟสวยอลังการมาก อันนี้เป็นเหล็ก เออ เป็นเหล็กนะ มาดูตรงด้านใต้ของคีย์บอร์ด ก็จะเห็นมีร่องไฟอยู่ ตรงด้านบนก็จะเป็นสีอลูมิเนียม เห็นไหม เออ มันก็จะเงาเงาฮะ เป็นโครเมียม เป็น เป็นรอยขีดแค่เฉพาะตรงด้านบนตรงนี้นะ เออ นี่ แล้วก็มาดูด้านล่าง ด้านใต้ของมันนะ ด้านใต้ก็มีติดไว้ว่า Fantech Made in China MK แปดแปดสี่ มันมาปิดทึบไป แล้วก็มีรูนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นยาง โฟกัสสิลูก เออ อันนี้เป็นยาง นี่เป็นยางไว้วาง ตรงนี้ มียางตรงไหนอีกบ้างเนี่ย ตรงนี้ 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 เออ นี่นี่ สองจุดตรงนี้ แล้วก็จะมีขา ขาก็เปิดออกมาได้ฮะ โอเค นี่ เปิดขา ขาตั้งก็จะสูงขึ้น ประมาณนี้ น้ำหนักของมันนี่ก็ถือว่า เอ่อ ก็พอประมาณนะ พอใช้ได้ พอดูแข็งแรงทนทานน่ะแหละ ดูแบบไม่ ไม่เบาเกินไป แล้วก็ไม่หนักเกินไป อุ๊ก็ ก็ ก็หนักอยู่นะ ก็หนักอยู่ เสียงนี่ปั๊บเลย ค่อนข้างจะหนักนะ สไตล์ผมที่ชอบอยู่แล้วคีย์บอร์ดหนักๆ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงปุ่ม keycap กันบ้างนะฮะ ปุ่ม keycap เขาก็ถอดออกได้ เปิดมาดูสวิตช์ข้างใน สวิตช์ข้างในก็จะเห็นเหมือนคล้ายๆ Mechanical Keyboard ธรรมดา แต่ว่าสวิตช์จะเป็นสีส้ม ถ้ามองผ่านกล้องอาจจะดูเหมือนเป็นสีแดง จริงๆเป็นสีส้มนะ ถอดออกได้ทุกปุ่ม ตัว keycap มันก็จะเท่ากับ Mechanical Keyboard ปกติสามารถเอามาใช้แทนกันได้นะ อ่ะเดี๋ยวลองให้ดูเลยละกัน อ่ะโอเค ไปโดของ Mechanical Keyboard Blue Switch มาละ มาลองยัดเลยได้ไหม โอเค ได้ปกติ ขนาดก็ ใกล้ๆกัน เท่ากันเลยนั่นแหละ เออ ก็คือสามารถไปซื้อมาเปลี่ยนได้ถ้าเกิดปุ่มมันพังนะ เออ กดได้ปกติ แต่ลวดลายลูกศรจะไม่เหมือนของเขาจะทำออกแบบมาดูดีเนาะ ส่วนเรื่อง ปุ่มกดเหรอ มาลองเทียบปุ่มกดระหว่างเจ้า Optical Keyboard ของ Fantech กับ Blue Switch Mechanical Keyboard ดูบ้างดีกว่าว่ามันจะแตกต่างกันยังไง โอเคครับ อันด้านบนจะเป็น Optical Keyboard ส่วนด้านล่างจะเป็นคีย์บอร์ด Blue Switch Mechanical Keyboard นั่นเอง เดี๋ยวลองมากดดูว่าเสียงกับ Feeling มันต่างกันยังไงนะ อันนี้ Optical ไง แล้วก็มาลองแบบ Mechanical เป็นไง สังเกตเสียงต่างกันยังไง อย่างแรกที่เราสัมผัสได้คือเสียงมันจะค่อนข้างแหลม มันจะดังเต๊ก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 อย่างเงี้ย แต่ว่ากดแล้วไวมาก คือแบบกดปุ๊บมาปั๊บเลยอ่ะ จังหวะเดียวเลยอ่ะ จึ๊บจึ๊บติดเลย แต่ว่าถ้ามาเป็น Blue Switch เนี่ย Blue Switch เสียงมันจะหนักแน่นกว่า มันจะรู้สึกหนืดๆกว่านิดนึง คือมันสามารถไล่ลงไปได้ก่อนที่มันจะแตก เนี่ย เห็นไหม เนี่ย มันกดกดแบบกดยังลงไปได้หน่อยนึงอ่ะ ก่อนที่มันจะดังแตก เออ แต่ว่าถ้าเป็น Optical Keyboard กดปุ๊บ มันจะแตกเลย เนี่ย มันจะไม่มีค่อยๆหยั่งลงไป มันจะแบบกดปุ๊บแตกเลยอ่ะ นี่ก็คือความแตกต่างของ Optical Keyboard ที่เรารู้สึกว่ามันไวกว่าไอ้เจ้า Blue Switch แต่ว่าความรู้สึกเวลาที่เรากด Blue Switch เรารู้สึกว่าสนุกนิ้วกว่า มันมันนิ้วมากกว่าฮะ เรื่องของ Feeling ก็แล้วแต่ตามสไตล์ ถ้าเกิดเน้นใช้งานก็ Optical ไปเลยก็ได้อะทนทนดี เรื่องอื่นๆก็แล้วแต่จะพิจารณาแล้วกัน แล้วแต่คนชอบนะฮะ ทีนี้มาดูด้วยเรื่องของไฟคีย์บอร์ดครับ ก็คีย์บอร์ดตัวนี้มันเป็นคีย์บอร์ด Gaming Gear เดี๋ยวนี้ก็สามารถที่จะเล่นไฟ อาร์ จี บี ได้หมดแล้วล่ะ ก็สามารถปรับได้ที่ตัวคีย์บอร์ดเลยกด เอฟ เอ็น แล้วก็เปลี่ยนสี มันก็จะปลุ๊บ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 ประมาณนี้นะ นี่ นี่ก็จะเป็นสีแบบต่างๆ ก็สามารถปรับได้หมด อ่ะ ปุ่ม insert ปุ่มนี้ เอช เอ็ม อยากรู้ไหมว่าไฟทั้งหมด ยี่สิบ แบบมันแตกต่างกันยังไงบ้าง เดี๋ยวเราให้ดูโปรแกรมทีเดียวเลยดีกว่า มาพูดถึงเรื่องโปรแกรมครับ เมื่อกี้เราก็ได้ไปโหลดโปรแกรมมาแล้ว มันมีชื่อว่า Fantech MK แปดแปดสี่ ของ Fantech เนี่ย ถ้าเราซื้ออุปกรณ์ Gaming Gear ตัวไหนมา มันก็จะต้องไปโหลดโปรแกรมของตัวนั้นมาเฉพาะ โดยเฉพาะไม่มีรวมกันเหมือนกับบางยี่ห้อนะ Fantech MK แปดแปดสี่ เปิดเข้ามาฮะ เราก็จะเห็นประมาณนี้ หัวข้อหลักทั้งหมดมันมีอยู่ทั้งหมด สี่ หัวข้อฮะ อันแรกคือ Custom Custom เราก็สามารถตั้งได้ว่าให้ปุ่มต่างๆ กดลงไปนี่มันหมายความว่ายังไง ปุ่มนี้เป็น mouse function หรือเปล่า หรือว่าเป็นนี่ปุ่มเป็น macro เป็น run โปรแกรมเป็นอะไรก็ว่ากันไปสามารถตั้งได้ทุกปุ่มเลย ตัวที่สองเป็น Lighting Lighting ก็คือไฟระบบไฟนั่นเอง แล้วก็ตัวที่เราได้บอกไปว่านี่คือลูกเล่นทั้งหมด ยี่สิบ ตัวนะที่เราสามารถตั้งไฟได้ เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละตัวมันมีอะไรบ้าง โอเค Static Static ก็ติดธรรมดา เป็นไฟสีแดงธรรมดาเลย สามารถปรับสีได้ ปรับในโปรแกรมเออให้มันเปลี่ยนเป็นสีชมพู เปลี่ยนเป็นสีม่วง สีฟ้า สีอะไรก็ว่ากันไป Static ก็ประมาณนี้นะครับง่ายๆ Single On ก็คือถ้าเราจิ้มไป มันก็จะติดไฟในปุ่มนั้น โอเค แล้วก็จะมีอีกอันนึงเป็น Single Off อันที่สาม Single Off มันจะมีไฟอยู่เหมือนปกติเลย มีทุกปุ่ม ทีนี้ถ้าเรากดลงไปไฟก็จะดับ ตัวระบบที่สี่ Glittering Glittering ก็คือมันก็ไปของมันเรื่อยๆ จึ๊บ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 อันที่ห้า Falling ก็ตกตก ค่อยๆ ตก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 ลงมามี Falling Colorful Bleeding ค่อยๆมา ค่อยๆไป เหมือนหายใจ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ไม่เกี่ยว Spectrum ก็ค่อยๆ เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆอะนะ Outward ก็คือมาจากปุ่มกลาง แล้วก็วาร์ปออกมาข้างนอกประมาณนี้ Scrolling ก็คือค่อยๆ ไล่ระดับลงมาล่างๆ ข้างล่าง Rolling Rolling ก็เทไปฝั่งนู้น ก็สามารถปรับได้ให้มันกลับไปได้เห็นไหม Rotating หมุน หมุนเป็นวงกลม Explode Explode คืออะไรวะ อ๋อ กดปุ๊บมันก็จะเทออกไปด้านข้าง เนี่ย เริ่มกดปุ่มไหนมันก็จะเทไปอีกฝั่งหนึ่ง Launch ไอ้ยะ เหมือนเล่นเกมเต้นน่ะ กดเสร็จปุ๊บมันก็ปลึบปลับปลึบปลับรอบๆอะไรอย่างงี้ Ripple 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 ก็เหมือนเหมือนกัน Flowing อ๋อ Flowing มันจะวิ่งอย่างนี้ ให้มันไปทางซ้ายก็ได้ ปรับได้ Pulsating โอ้โห อันนี้นี่สวยมาก เหมือนไฟดิสโกเทคค่อยๆวาร์ปวาร์ปไปวาร์ปมา ตัวต่อมาทิว ทิว ทิวปะวะ เออ ทิว ทิว ให้มันกลับได้ไหม กลับได้ แวบ อ่า ตั้งสีได้ด้วยเหรอ อ๋อ ตั้งไม่ได้ Full Color เฮ้ย ตั้งได้ว่ะ ตั้งได้ เออ นี่ให้มันเป็นสีน้ำเงินก็ได้เท่ดี นี่ สีส้ม ไอ้ยะ สีน้ำเงิน ไอ้ยะ โอเค ผ่าน ต่อมาทิว ทิวเสร็จปุ๊บ Shuffle Shutter Shuttle Shuttle ไปเรื่อยอะแล้วก็ user define อันนี้ตั้งปุ่มได้ว่าจะให้ปุ่มไหนเป็นสีอะไร มา อันนี้น่าสนุกแล้วแต่คนชอบเลย อ่ะ สีน้ำเงิน โอเค apply ตั้งเสร็จปุ๊บก็ apply อันนี้ก็จะเห็นว่าเป็นสีน้ำเงินตรงนี้ลูกศร arrow ก็จะเป็นสีแดง เออ แล้วแต่เราตั้ง ตั้งได้หมดทุกปุ่มเลย ตัวต่อมาฮะ นอกเหนือจากไฟก็จะมี Gaming Mode Gaming Mode ก็เปิดได้ Gaming Mode คือมันจะมี Disable Key Alternate เอฟ สี่ Alternate Tab อะไรพวกเนี้ย มันจะบล็อกไว้ Disable ก็คือไม่สามารถทำงานได้ เล่น ๆ อยู่แล้วดันเผลอกดไปโดนปุ่มพวกเนี้ยแล้วเสร็จปุ๊บเกมดับไปอ้าวงานงอกฮะ หัวร้อนทีนี้ก็เขาก็เลยมีเปิดโหมดให้ Alternate เอฟ สี่ ไม่สามารถกดได้ Macro ก็สามารถตั้ง macro ได้ทุกปุ่มนะฮะ อย่างที่เราเคยบอกไปแล้วตั้ง macro ได้ปกติเลยนะ โอเค เท่านี้แหละ มีเท่านี้ เดี๋ยวเราจะพาเจ้า คีย์บอร์ด MK แปดแปดสี่ ตัวนี้ไปดำน้ำไปอาบน้ำดูนะว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ Waterproof หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมาดูว่าของจริงไหม กันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เสียบไฟเรียบร้อย เห็นไหม ไฟทำงานปกติ อ่ะ เต็มตัวนะ จะโดนไฟดูดไหมวะ โอเค เรียบร้อย ชุ่มฉ่ำเลยทีเดียว ถอดไฟ ไป ไปเช็ดกัน ชุ่มเลย นี่ก็คือสภาพหลังจากที่เราพามันไปลงอ่างมานะ อ่างอบนวดเลย งานนี้ ตอนนี้หยดน้ำแม่งหยดติ๋งๆเลย โอ้โห น้ำแม่งแทรกซึมเข้าไปอยู่ข้างในด้วยฮะ สุดยอด อันนี้ถ้าเกิดใครอยากจะลองพิสูจน์อยากจะลองทำตามดูก็ระวังด้วยนะ อาจจะโดนไฟดูดได้นะ เดี๋ยวมาลองแกะ keycap ให้ดูสักปุ่มแล้วกันว่าข้างในมันโดนน้ำไหม มา มันก็มีคราบเปียกๆเหมือนกันนะเนี่ย อู้ อู้ เห็นไหม เห็นไหม กดปุ๊บน้ำดีดออกมาเลยฮะ เห็นเห็นเลย ชัดเจน เดี๋ยวเราก็จะ เอาไดร์เป่าต่อ เมื่อกี้เราพาคีย์บอร์ดไปลงน้ำมาเรียบร้อย แล้วเราก็จับมาเช็ดมาเป่าไดร์ให้เรียบร้อยเลย ตอนนี้ก็บางปุ่มนี่ก็รู้สึกว่ายังจะเห็นมีคราบน้ำนี่ไงเจอละ เห็นไหมยังมีคราบน้ำอยู่เลยเนี่ย ยังเช็ดได้ไม่สะอาดเอี่ยมเท่าไหร่นะเนี่ยเห็นไหมก็ยังมีคราบน้ำอยู่บ้างบางตัวแต่ตรงนี้น้ำไม่เข้าเลยเหรอแผงวงจรด้านใน เออแปลกเว้ยมันกันยังไงวะเนี่ย หรือว่าเข้าแล้วก็ไหลออกด้านล่าง ก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวทีนี้เราจะมาลองเสียบไฟดูอีกทีนึงนะ คีย์บอร์ดของเรามันจะยังทำงานได้ปกติอยู่หรือเปล่านะ หรือว่ามันจมเป็นไททานิกไปแล้วเรียบร้อย เสียบไฟให้หน่อย
มันจะดูดเขาไหม
ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว เดี๋ยวถ้าถ้ามันดูดเดี๋ยวเขาลุกไปถีบให้ ไม่เป็นไร เอ้ย ไฟติดครบทุกปุ่มเลยฮะ จังหวะนี้ ครบทุกปุ่มจริงๆ ดูดีกว่าว่าปุ่มมันกดได้ปกติทุกปุ่มไหม Anti Ghost Test เอ เอส ดี ครบนะ เมื่อกี้ปุ่มที่โดนมันเป็นปุ่มล่างๆใช่ไหม ปุ่มล่างๆ รอดไหมปุ่มล่างๆ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราเจอแจ็คพอตนะฮะ แซด วี บี เฮ้ยยังไง แซด วี บี ลองงัดให้ดูเลยว่าตอนนี้มันสภาพเป็นยังไงฮะ อืม ยังมีน้ำอยู่ปลาปลาย เช็ดก่อน แซด วี บี ตัว V มันอาจจะเป็นเพราะว่าเรายังเช็ดไม่เอี่ยมก็ได้ อ่ะดูอาการซิตอนนี้เป็นยังไง แซด วี บี เอ้า เดี๋ยว เดี๋ยวนะ นี่มันก็ติดนี่หว่า ดูดิ เนี่ย วี บี Z ติดครบทุกปุ่ม แต่ไอตัวโปรแกรม ไอตัว Test Anti Ghost เมื่อกี้มันหลอน
เป็นไปเลย
เออเฮ้นี่ไง test ให้ดูเลยทุกปุ่ม มันจะมีใครเอาคีย์บอร์ดไปนั่งเล่นใต้น้ำไหมมันก็ไม่มีหรอก เพราะฉะนั้นเราลองแค่ให้ดูเนี่ยแหละ จุ่มน้ำไปเราก็รู้แล้วแหละอาการมันก็เหมือนกับเวลาที่เราตั้งคีย์บอร์ดไว้หน้าโต๊ะปกติแล้วแบบทำน้ำทำกาแฟอะไรหกลงไปอย่างเงี้ย มันก็ยังสามารถใช้งานได้ปกตินะ ให้รู้กันว่าคีย์บอร์ดตัวนี้สามารถกันน้ำได้ครับผมผ่าน ถ้าเกิดสมมุติว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เสียนะฮะก็มีเขามีรับประกันอยู่ สอง ปี เห็นไหมมีเบอร์โทรแจ้ง call center เรียบร้อยเลย ก็สามารถโทรไปหาทางนู้นได้เลยของ Gadget Villa นะฮะ ราคาคีย์บอร์ดตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ ใครติดใจก็สามารถไปหาซื้อได้ใน Gadget Villa เดี๋ยวเราจะแนบลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกัน วันนี้เอาอุปกรณ์ Gaming Gear มา Review กันให้ดูเพียงเท่านี้แหละครับ ก็เดี๋ยวคราวหน้าเราจะเอาอะไรมา Review ให้ดูกันอีกนะฮะ รอติดตามกันได้ครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามให้เราด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ผม Zenzozay ต้องลาทุกคนกันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ ไปแล้ว